สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศรายชื่อนักฟุตบอลชายทีมชาติไทยจำนวน 26 คนที่จะเก็บตัวฝึกซ้อม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 โซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบ 2 กลุ่ม C Matchday ที่ 1 และ 2 สำหรับรายชื่อนักกีฬาทั้ง 26 คนมีดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตู กำพล ปฐมรกุล สโมสรราชบุรี FC สรานนท์ อนุอินทร์ สโมสรลีโอเชียงราย ยูไนเต็ด ปฏิวัติคำไหม สโมสรทรูแบงคอก ยูไนเต็ด กองหลัง ธีราทรบุญมาทัน สโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด พรรษาเหมวิบูลย์ สโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด เควิน ดิรมรัมย์ สโมสรการท่าเรือ FC สุพนันท์บุรีรัตน์ สโมสรการท่าเรือ FC เฉลิมศักดิ์อักขีสโมสรการท่าเรือ FC นิติพงษ์เสลานนท์สโมสรทรูแบงคอก ยูไนเต็ด มานูเอลทอมเบียสโมสรทรูแบงคอก ยูไนเต็ด สุพันธ์ทองสงสโมสรทรูแบงคอก ยูไนเต็ด เอเลียสดอลลอสโมสรบาหลี ยูไนเต็ด กฤษดากาแมนสโมสรชลบุรี FC ทริสตองโดสโมสรเมืองทอง ยูไนเต็ด กองกลาง สารัชอยู่เย็นสโมสรบีจีปทุม ยูไนเต็ด ชนาธิปสงกระสินสโมสรบีจีปทุม ยูไนเต็ด พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลสโมสรบีจีปทุม ยูไนเต็ด วีรเทพป้อมพันธ์สโมสรเมืองทอง ยูไนเต็ด รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกสโมสรทรูแบงคอก ยูไนเต็ด ปกเกล้าอนันต์สโมสรทรูแบงคอก ยูไนเต็ด บดินทร์ผาลาสโมสรการท่าเรือ FC เอกนิษฐ์ปัญญาสโมสรอุระวะเรด ไดมอนด์ สุภโชคสารชาติสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเล่ ซัปโปโร กองหน้า ธีรศิลป์แดงดาสโมสรบีจีปทุม ยูไนเต็ด สุภชัยใจเด็ดสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด สุพนัทเหมือนตาสโมสร OH ลูเวนสำหรับนักกีฬาที่มีรายชื่อดังกล่าว จะต้องเดินทางมารายงานตัวที่โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในวันที่ 9 พฤศจิกายน เพื่อเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อม โดยโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทย ในฟุตบอลโลก 2026 โซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบ 2 กลุ่ม C Matchday ที่ 1 และ 2 มีดังนี้ วันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เวลา 19:30 น.ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานทีมชาติไทย พบทีมชาติจีน วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 เวลา 19 นาฬิกา ณ สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ทีมชาติสิงคโปร์พบทีมชาติไทย ทั้งสองนัดถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 แฟนบอลที่สนใจเข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 สามารถซื้อบัตรได้ดังนี้ สำหรับผู้ถือบัตรเชงสุก Member 1 Match Pass เชงซุก Member รับส่วนลด 5% บัตรที่ระลึก 1 ใบ 3 Match Pass เชงซุก Member รับส่วนลด 10%บัตรที่ระลึก 1 ใบต่อแมตช์3ใบสำหรับ 3 แมตช์ เชงซุก Member กดบัตรได้จากลิงก์นี้ http://bit.ly/3 พิเศษ พร้อมเป็นสมาชิกเชงซุก Member และของที่ระลึกสุดพิเศษ รับของที่ระลึกวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 1 Match Pass เชงซุก Member รับส่วนลด 5%พร้อมรับ Rabbit Card ผ้าเชียร์บัตรที่ระลึก 1 ใบ 3 Match Pass เชงซุก Member รับส่วนลด 10%พร้อมรับ Rabbit Card ผ้าเชียร์บัตรที่ระลึก 1 ใบต่อแมตช์3ใบสำหรับ 3